พูดคุยกันสบายๆกับเนื้อหาน่าติดตามและน่าสนใจ พร้อมรับฟังตัวโน้ตดนตรีและฟังเพลงเพราะๆที่ณัฐนันท์จัดให้กับรายการคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เราพบกันเช่นเคยค่ะ กับรายการคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์ค่ะ กับณัฐนันท์คงทนนะคะ มีข้อมูลบางอย่างที่อยากให้คุณผู้ฟังได้รับทราบ ซึ่งตอนนี้อาจจะไม่ข้องเกี่ยวกับในส่วนของจังหวัดปัตตานีนัก หรือในส่วนของเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนล่าง หรือเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนบนก็ตามแต่นะคะ จะอาจจะไม่ค่อยได้รับผลกระทบ แต่ว่าทางสวท.ปัตตานีเนี่ยอยากนำมาพูดคุยให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันนั่นก็คือเรื่องของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ร้ายแรงไหมตอนนี้ร้ายแรงนะคะในส่วนของภาคเหนือคำว่า พี เอ็ม Particulate Matter ค่ะ เป็นคำเรียกค่ามาตรฐานของฝุ่นละอองขนาดเล็กที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะ แล้วก็มีหน่วยวัดคือไมครอนหรือไมโครเมตร แบ่งออกเป็นสองชนิดค่ะคือ พี เอ็ม สิบ และ พี เอ็ม สองจุดห้า โดยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นอนุภาคขนาดเล็กค่ะ ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางเฉลี่ยน้อยกว่า สองจุดห้า ไมโครเมตร แขวนลอยอยู่ในอากาศรวมกับไอน้ำ ควันและก๊าซต่างๆ ไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า แต่เมื่อมาอยู่รวมกันเป็นจำนวนมหาศาล จะมองเห็นเป็นหมอกควันอย่างที่เราได้เห็นกันในทุกๆเช้าที่เกิดสถานการณ์ พี เอ็ม สองจุดห้า ในปัจจุบันนะคะ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ค่ะ ถือเป็นมลพิษต่อสุขภาพของมนุษย์ตามที่องค์การอนามัยโลกให้ความสำคัญ และออกมาแจ้งเตือนให้ทราบ เพราะเป็นฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กมากเลย เล็กกว่าเส้นผมคุณผู้ฟังถึง ยี่สิบ เท่าค่ะ เมื่อออกมาแจ้งเตือนให้ทราบ เพราะเป็นฝุ่นละอองที่มีขนาดเล็กมากเลย หายใจเข้าไปแล้ว สามารถเล็ดลอดผ่านขนจมูกเข้าสู่ปอดและหลอดเลือดได้ง่าย จนส่งผลเสียต่อร่างกายในระยะยาว ถามว่าแล้วฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาจากไหนล่ะ เอาที่เรารับทราบกันได้ง่ายๆตามทั่วไปเลยที่อันดับแรกที่เรานึกถึงคือหนึ่งเลย โรงผลิตไฟฟ้าค่ะ สอง ควันท่อไอเสียจากรถยนต์นี่ยกตัวอย่างให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันนะคะ คือมันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดฝุ่นละอองหรือฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ย นอกจากนั้นยังมีการเผาไม้ทำลายป่าเผาขยะ อันนี้ต้องพูดในส่วนของจังหวัดปัตตานีบ้านเราเนอะ ปัตตานีเราจะต้องร่วมด้วยช่วยกันแม้ว่าจะไม่เกิดปัญหาอย่างเช่นภาคอื่น แต่อย่าลืมว่าการที่เราเผาป่า อันนี้จะพบได้บ่อยในจังหวัดปัตตานีนะคะ เผาขยะอย่างเงี้ย มันจะทำให้เกิด มลพิษทางอากาศ แล้วถามว่าถ้ามีการสะสมในจำนวนมากๆเรื่อยๆต่อไป มันก็ย่อมส่งผลกระทบต่อเราได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำคือหลีกเลี่ยง ที่จะเผาป่าหรือเผาขยะ แต่ท่านต้องไม่ทำ นอกจากนั้นค่ะ มีการเผาไหม้ เชื้อเพลิงธรรมชาติที่ไม่สมบูรณ์ ถามว่าคำว่าไม่สมบูรณ์กับสมบูรณ์คืออะไร คือสมบูรณ์เนี่ยไม่ก่อให้เกิดมลภาวะทางอากาศ หรืออาจจะเกิดแต่ไม่เกินปริมาณที่กำหนด แต่ถ้าเกิดว่าไม่สมบูรณ์มันจะก่อให้เกิดฝุ่นละอองที่มีความเป็นพิษ ต่อระบบร่างกายของเราเป็นสิ่งที่อันตรายนอกจากนั้นฝุ่นจากการก่อสร้าง ซึ่งอันนี้เราเห็นได้ทั่วไปใช้ความร้อนในการเผาไหม้หรืออะไรก็ตามแต่เพื่อให้ได้ผลิตภัณฑ์ที่ต้องการ บางทีเนี่ยสิ่งที่ทำเหล่านั้นนะคะ ก่อให้เกิดความเสียหายได้ คราวนี้ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมีผลกระทบต่อร่างกายอย่างไร ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ไม่มีกลิ่นค่ะ มีขนาดเล็กมาก คือสามารถเข้าไปในร่างกายได้ถึงถุงลมปอดนะคะ บางส่วนสามารถเล็ดลอดผ่านผนังถุงลมปอดเข้าไปในเส้นเลือดฝอยค่ะ ล่องลอยอยู่ในกระแสเลือด และกระจายตัวแทรกซึมไปทั่วร่างกายได้เลย นอกจากนั้นฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เล็ดรอดเข้าไปในร่างกายนั้น จะกระตุ้นให้เกิดสารอนุมูลอิสระ ลดระบบแอนตี้ออกซิแดนต์ รบกวนสมดุลร่างกายต่างๆนอกจากนั้นยังกระตุ้นยีนที่เกี่ยวข้องกับการหลั่งสารอักเสบ ซึ่งมีอันตรายต่อเนื้อเยื่อในร่างกาย และส่งผลกระทบต่างๆมากมายเลยค่ะ อย่างเช่น กระตุ้นให้คนที่มีระบบโรคทางเดินหายใจเรื้อรัง เกิดอาการกำเริบขึ้น นั่นก็คือโรคจมูกอักเสบ ภูมิแพ้ โรคหอบหืด และโรคถุงลมโป่งพอง นะคะ นอกจากนั้นค่ะ ตัวอย่างที่เห็นอีกก็คือกระตุ้นให้คนที่มีระบบโรคหัวใจ และหลอดเลือดเรื้อรังเกิดอาการกำเริบขึ้นมา สำหรับวันนี้น้องปลาและรายการคุยสบายสไตล์ณัฐนันท์แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ